ทุกท่านค่ะเข้าสู่ Crystal Design Center ค่ะ อาณาจักรแห่งนวัตกรรมและไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียค่ะ กับงานสัมมนา CDC Wednesday Talk ค่ะ ซึ่งทาง Crystal Design Center เล็งเห็นแล้วว่าเป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะคะ ที่ท่านผู้ฟังจะได้ความรู้ค่ะและเทคนิคต่างๆ เพื่อนำไปปรับใช้กับไลฟ์สไตล์นะคะเอาละค่ะลำดับต่อไปดิฉันขอนำท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานสัมมนาในหัวข้อ Creation Renovation of Building ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะพิเศษกว่าทุกวันค่ะ เพราะว่าเรามีวิทยากร 2 ท่านนะคะ ขอเชิญทุกท่านพบกับคุณรอยจีนประชาค่ะ Joint Country Manager Partner ค่ะ และคุณธันยวีร์ ถิรสุทธิ์ค่ะ Project Direction Partner จาก Beaumont Partner ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ Creation Renovation of Building นะคะ จะเป็นยังไงจะน่าสนใจแค่ไหนนะคะ ดิฉันขอมอบหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะ ให้กับคุณรอยและคุณธันยวีร์ได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอ ออกตัวก่อนนะครับว่าเราสองคน ไม่ได้มาจากสาย academic นะ แล้วก็เราสองคนเนี่ยวันนี้อยากจะมาเล่าถึงประสบการณ์การทำงานมากกว่า มาชี้นำหรือว่าเป็นการ สอนเราไม่อยากให้ถือว่านี่เป็นการเลคเชอร์แล้วกันนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนละกันคือผมชื่อรอยนะครับตอนนี้ตำแหน่งเป็น Country Manager ของ The Beaumont Partnership นะแล้วก็ดูแลแผนกสถาปัตยกรรมอยู่นะฮะ จบจากที่ชิคาโกแล้วก็มาทำงานที่นี่ได้ประมาณ9ปีแล้ว ส่วนข้างขวามือของผมนี่คือคุณนกยูงตอนนี้เป็น Discipline Leader ของทางฝั่ง Interior นะฮะแล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยเป็นตอนนี้เป็น partner อยู่ที่บริษัทด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้หลักๆเลยเนี่ย จริงๆแล้วชื่อ topic มันน่าจะเป็นบอกว่า Creative Renovation of Building มากกว่าเป็น Creation เพราะว่า สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอในวันนี้เนี่ยคือ พูดง่ายๆคือการนำ ของเก่ามาใช้ใหม่ แล้วก็ benefit ที่เกิด benefit จากการทำตรงนั้นเนี่ยมันกลับคืนไปที่ตัวตึกหรือว่า user เนี่ยในแง่ใดบ้างนะฮะ ประเด็นหลักของเราเนี่ยที่แยกเป็น architecture ซึ่งผมจะเป็นคนพูดส่วนทางด้าน interior เนี่ยก็จะเป็นคุณนกยูงเป็นคนพูด ผมเข้าใจว่าผู้ฟังในนี้เนี่ยมีทั้งเป็น นักศึกษา แล้วก็เป็นเจ้าของโครงการแล้วก็เป็น เพื่อนร่วมอาชีพนะแล้วก็อาจจะมีทั้งสถาปนิกแล้วก็ interior นะซึ่งเราอาจจะบอกว่าเราสองคนเนี่ยไม่ได้เป็นคนเก่งที่สุดในห้องนะแต่ เราก็เอาประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวแป๊บหนึ่งนะฮะคือบริษัทเราเนี่ยทำทั้ง Architecture Interior แล้วก็ Landscape นะครับ อยู่ในเมืองไทยเนี่ยมาแล้วตอนนี้เนี่ย19 ปีแล้วปีนี้จะเป็นปีที่20นะฮะ จริงๆแล้วบริษัทเราเนี่ย ทำเริ่มแรกเลยเนี่ยจะเป็นงาน Corporate Fit Out ซะส่วนใหญ่ ที่ ที่รู้จักกันเยอะๆก็น่าจะเป็นงาน Citibank กับ Standard Charter นะครับ หลังๆมาเนี่ย เราก็เริ่มทำงาน Architecture Discipline เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเพิ่งตั้งขึ้นมาประมาณสัก10 ปี คือผมก็เข้ามาช่วยก่อตั้งแผนกนี้ในบริษัทด้วยนะฮะ ก็จะเริ่มทำงานคอนโด เป็นส่วนใหญ่ก่อนนะครับ คอนโดที่ทำอยู่ก็จะมีให้กับพฤกษาบ้าง ชีวไทยบ้าง แลนด์เฮาส์บ้างนะฮะ แล้วก็จะเริ่มทำเป็นพวกโรงแรม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยตลาดที่ เอาเป็นว่าโปรเจกต์ที่มีเยอะสุดในตอนนี้นี่จะเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ educational หรือ school หรือว่าโรงเรียนซะมากกว่านะครับ ซึ่งตอนนี้นี่ถือว่าตลาดตรงนี้นี่ค่อนข้างเติบโตกว้างมากทั้งในประเทศ แล้วก็นอกประเทศด้วยนะฮะ ก็ข้างนี้ก็จะเป็นงานที่ผมดูแลอยู่นะ ก็จะเป็นคอนโดของปรึกษา2งานนะครับ คือตัวนี้ ตัว นี้นะที่อยู่ตรงสะพานตากสิน แล้วก็อีกอันนึงอยู่ตรงรัชดานะครับ แล้วก็อันนี้คือคอนโดที่อยู่ตรงรามคำแหง ส่วนอันที่เหลือนี่ก็เป็น อันนี้เป็นโรงเรียน อันนี้เป็นโรงแรมที่ลาวนะฮะ อันนี้เป็น โรงแรมที่อินเดีย อันนี้เป็นโรงแรมที่พัทยา แล้วก็อันนี้เป็นโรงแรมที่ดักกานะ ก็เห็นว่า ผมเดินทางต่างประเทศค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นก็ไม่แปลกที่ผิวเป็นอย่างนี้ <laughs> ส่วนคุณธันยวีเนี่ย ก็ให้คุณธันยวีพูด
ก็ หลักๆแล้วก็อย่างที่บอกนะคะงาน interior ส่วนมากจะทำแบบ corporate ตอนแรกเริ่มต้นด้วย corporate ก็เท่าที่เห็นก็จะมีงานพวกงาน office fit out แล้วก็คอนโดมิเนียมคือเราก็ทำร่วมกันคือพี่รอยทำ architecture เราก็ทำ interior ทำข้างในทำ show unit หรือว่าทำทั้ง building public area ก็จะอันนี้ก็จะมีแบบ North Shore North Point งานที่ทำกับ Raymond Land นะคะส่วน อย่างที่บอกหลังๆเนี่ยก็จะมีงานโรงเรียนนานาชาติเข้ามาทำเยอะเหมือนกัน ก็เราสตาร์ทจากของ ISB ซึ่งลูกค้า happy แล้วมันก็เหมือนลูกค้าก็บอกต่อกันไป ก็ได้ทำแบงคอกพัฒนาต่อมาที่เป็นสีแดงนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยัง keep relationship กันอยู่ ก็ยัง continue ตัวงาน ของ education อยู่ ซึ่งตอนหลังยิ่งขยายไปแบบว่า Cambodia อะไร ขยายไปหลายประเทศเหมือนกัน ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้ งานที่เป็น renovation work หลักๆของทาง Interior เนี่ยก็จะเป็น ของโปรเจกต์บางกอกพัฒนานะครับ ซึ่งก็น่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของ Creative Solution of Building Renovation ได้ดีนะฮะ ก็ ผมขออนุญาตเข้าไปที่เนื้อหาเลยแล้วกัน คือ จริงๆแล้วเนี่ยออฟฟิศเราก็เริ่มมาจากงานที่เป็น renovate อยู่แล้ว งานหลักๆที่งานแรกๆเลยก็ที่เป็นงานสถาปัตย์ที่เราเริ่มทำเนี่ยก็จะเป็น The Lake นะฮะแล้วก็จะมี North Shore แล้วก็จะมีเป็น อะไรนะ
เดี๋ยว The Lake North Shore
สองตัวนี้นะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นโปรเจกต์แรกที่จะให้ดูคืออาคารซูริกนะถ้าทุกท่าน อาจจะไม่คุ้นอาคารซูริกเมื่อสมัย10กว่าปีก่อนหน้านี้ซึ่งตอนนั้นมันหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะ อันนี้คืออยู่ตรงหัวมุมถนนสีลมกับถนนพระรามสี่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้หน้าตาเป็นอย่างนี้ละนะ อันนี้คือบางกอกพัฒนาซึ่งคุณนกยุงทำแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเป็นมานูไลฟ์นะอยู่ตรง ผมจำไม่ได้ว่าอยู่ถนนไหน สาเหตุหลักๆเลยเนี่ยที่มีคนอยากจะ renovate ตึกเนี่ยมันก็มีอยู่แค่ไม่กี่อย่างนะอย่างแรกคือ มีตึกอยู่แล้ว แล้วตึกนี้เนี่ยมันไม่ได้มี value อีกต่อไปนะก็อยากจะเปลี่ยน เป็นอย่างอื่น ง่ายๆเลย ตัวอย่างคลาสสิกมากก็คือโครงการ The Lake ที่อยู่ตรงถนนรัชดาตรงข้ามศูนย์ประชุมสิริกิติ์ ตอนนั้นเนี่ยตึก The Lake เนี่ยออกแบบมาเป็น Office Building แล้ว ภายหลังเนี่ย มีคนสนใจซื้อแล้วก็เป็น renovate ให้เป็น residential นะฮะ อันนั้นคือ ตัวอย่างหนึ่งนะครับหัวข้อที่สองคือ สาเหตุที่อยาก renovate คือ create better environment increase productivity แล้วก็ increase productivity ของ user อันนี้เนี่ยคือ บางกอกพัฒนาเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็น sample หนึ่ง ของ topic นี้ได้เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยเทรนด์ของการเรียนมันเป็นการเรียนสมัยใหม่แล้วมันจะไม่ได้เรียนในห้องอีกต่อไป การเรียนรู้เนี่ยคือการ ภาษาอังกฤษเรียก collaborative thinking คือการเรียนทั้งในห้องและก็นอกห้อง ซึ่งบางกอกพัฒนาเนี่ยเขาอยากจะ improve quality ของนักศึกษาเขาก็เลยอยากจะเอา concept ของการ collaborative thinking อันนี้มาใช้ที่โรงเรียนแต่โรงเรียนเขาไม่มีที่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปหาดูว่า solution ของการทำตรงนั้นเนี่ยคืออะไรนะครับ ข้อที่3คืออยาก renovate เพราะว่าอยากให้ ตึกเนี่ยมัน up to date ในเรื่องของ building code ตัวอย่างที่ยกมาให้ดูคือ Manulife Manulife ตึกเก่าเนี่ยเป็นตึกที่มี บันไดหนีไฟแค่ตัวเดียว แล้ว เวลามี international firm ที่เขาอยากจะมาตั้งออฟฟิศที่เมืองไทยเนี่ย วิธีที่ง่ายที่สุดที่เขาทำได้เนี่ยคือหาซื้อตึกสักตึกหนึ่ง แล้วก็เอาตึกนั้นเนี่ยมา develop เป็นตึกของตัวเองเพราะว่าการที่เขาจะมาลงทุนซื้อที่ทำออฟฟิศขึ้นมาใหม่แล้วก็กว่าจะมี fit out อะไรพวกนี้มันก็ใช้เวลานาน วิธีที่มันจะ shortcut และทำได้งบประมาณน้อยที่สุดเนี่ยคือวิธีแบบนี้ซื้อตึกแล้วก็มา renovate แต่ว่าพวกนี้เนี่ยเขาก็จะมี standard ของเขาที่ มันต้อง meet minimum requirement อย่างน้อยคือต้อง meet international standard ซึ่งก็แล้วแต่ว่าเขาเป็นบริษัทมาจากอังกฤษออสเตรเลียอเมริกันหรือว่าอะไรพวกนี้นะเพราะนั้นแล้วคือ เขาไปซื้อตึกมาตึกหนึ่ง เราโดนรับจ้างให้ไปรีวิวตึกนั้นว่ามัน meet requirement ของเขาหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่ meet จะทำยังไง เราก็ทำการศึกษาแล้วบอกว่าทำได้ แล้วเขาถึงค่อยๆซื้อตึก แล้วเราก็มาทำ renovate ให้เขา นั่นคือตัวอย่างของ Manulife นะครับ หัวข้อที่ 4 คือ เพื่อรองรับการขยายตัวของจำนวนคน อันนี้ ตัวอย่างมีให้เห็นเยอะ อย่างเช่นบางกอกพัฒนาก็เป็นอย่างหนึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยบางกอกพัฒนามีนักเรียนทั้งหมดประมาณ 1,500 คน มีตึกอยู่แล้วประมาณ 20 ตึกละ ตอนนี้เนี่ยบางกอกพัฒนามีนักเรียนทั้งหมดประมาณ 2,000 ถึง 2,500 คน ซึ่งที่มันก็มีอยู่เท่าเดิม มันไปไหนไม่ได้แล้ว บริเวณรอบๆของบางกอกพัฒนาเนี่ยก็เป็นบ้านพักอาศัย ครั้นจะไปซื้อที่เขาทำอาคารเรียนเนี่ยเขาก็คงไม่ยอม เพราะว่าเขาก็อยู่ที่นั่นมานานมาก แล้ว solution ของมันคืออะไรนะ ข้อสุดท้ายคือ เพื่อ ให้ user behavior เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง อันนี้เนี่ย มันจะครอบคลุมหลาย ๆ เรื่อง เช่นหนึ่งคือ Office Building คือ Office Building สมัยนี้เนี่ยเทรนในการใช้พื้นที่เนี่ยมันก็จะยิ่งเล็กลงไปเรื่อย ๆ อย่าง ACE Insurance ที่คุณนกยุงถามก่อนหน้านี้เนี่ย เมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วนะคนก็จะมีอยู่จำนวนหนึ่ง พอคนเยอะขึ้นพื้นที่ในตึกเท่าเดิม แล้วเราจะทำยังไง ประเด็นคือ workstation ก็ต้องเล็กลง แล้วก็หาที่ขยายกันอยู่ระหว่างภายในตึกแต่อยู่ระหว่างฟลอร์หรือว่าอะไรพวกนี้ก็แล้วไป แต่ว่าประเด็นคือ ทำเพื่อ ปรับปรุง user behavior เนี่ยให้ทันสมัยมากขึ้น เพราะว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นต้องใช้โต๊ะเมตร50แล้วณเวลานี้ในการที่จะเป็น workstation นะครับ ว่านั่นคือหลักๆของ owner หรือว่า ใครก็แล้วแต่ที่จะทำ renovation project คืออะไรบ้าง เท่าที่เราคิดออกก็มีเท่านี้นะ เท่าที่เราเคยทำมานะครับ แต่อาจจะมีประเด็นอื่นอีก ซึ่งถ้าเกิดมีใคร แนะนำก็ยินดีนะฮะ แล้วปัญหาที่เจอส่วนใหญ่จะคืออะไร เพราะว่าทุกคนอยากจะซื้อตึกมาทำออฟฟิศทั้งนั้น แต่จริงๆแล้วทำไม่ได้สักทีเดียวเนี่ย เป็นเพราะว่าข้อหนึ่งคือ ถ้าเกิดจะทำซื้อตึกอย่างของ The Lake เนี่ย ซื้อตึกออฟฟิศมาอยากทำเป็นคอนโด ทำได้ไหม ณ เวลานี้เนี่ยอาจจะลำบาก เพราะว่าหนึ่งคือคุณต้อง apply EIA ใหม่ ต้อง apply building permit ใหม่ แต่เมื่อสมัยที่เราทำเมื่อ 16 ปีที่แล้วเนี่ย EIA มันยังไม่เกิด เพราะฉะนั้นก็คือคำถามคือมันทำได้ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยการที่จะเปลี่ยนจาก ออฟฟิศเป็น คอนโดเนี่ย คือมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่กฎหมายมันค่อนข้างต่างกันเยอะ พื้นที่จอดรถ Open Space Green Area ซึ่งมันต้อง comply กับ New Building Use นะครับ ข้อที่ 2 คือ ถ้าเกิดจะเปลี่ยนให้มันเป็น better environment เนี่ยสิ่งที่เราต้อง overcome คือ problem ของ existing building structure แล้วก็ service อย่างง่ายๆเลยคือ project Zuellig คือ ตอนนั้นที่ owner เขาอยากจะเปลี่ยน ตึกนี้เป็น office building เนี่ย อย่างแรกที่เราบอก owner เลยคือว่า เทรนด์ของ office floor ในอนาคตเนี่ยแสงธรรมชาติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันจำเป็น แต่ว่า เราเองก็ทราบกันอยู่นะ สมัยก่อนคนไทยก็จะ หลบจากแสงแดดเพราะฉะนั้นก็จะมีฟินอย่างเงี้ย อยู่ทั้งตัวตึกเลย คนที่อยู่ในออฟฟิศตรงนั้นนี่แทบจะเรียกได้ว่าไม่มีกระจกอะต่อให้มีกระจกเนี่ยก็จะไม่ได้แสงภายนอก นะคำถามคือว่าเราจะ renovate ตรงนั้นเนี่ยแล้วเปลี่ยนเป็น Zuellig ณจนปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ก่อนว่า owner เนี่ยยอมรับได้ไหมว่าเราต้องทำอะไรกับตัวตึกไปบ้างนะอันนี้คือข้อที่เจอเป็นประจำนะครับ ข้อที่ 3 ที่หลักๆเลยคือ ปัญหาที่ต้องเจอคือทำยังไงที่ตึกเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันจะ comply กับ up to date building code นะ อย่างง่ายๆเลยคืออย่างเช่นว่า อย่างของซูริกก็ได้บันไดมีแค่ตัวเดียวเหมือนกันเมื่อสมัยก่อน ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็น office building รองรับ international rentee เนี่ยหรือว่าคนที่มาเช่าที่เนี่ย คือเขาก็ require second means of egress เราจะทำตรงนั้นยังไง วิธีที่เราก็ทำคือเราก็ มีการ survey structure เจาะ slab แล้วก็ introduce second means of egress หรือเป็นบันไดหนีไฟนะซึ่งเป็นบันไดหนีไฟที่ตอนนี้เห็นกันอยู่ เวลาขึ้นรถไฟฟ้าคือตัวนั้นคือเป็นตัวที่ทำขึ้นมาใหม่ นะครับ ข้อที่ 4 คือ ถ้าเกิดว่าปัญหาที่เจอคือเรื่องราคา location แล้วก็ physical connection อันนี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยคืออย่างโปรเจกต์ของ ACE Insurance ซึ่ง มี เขามีอยู่แล้วฟลอร์หนึ่งที่ไม่พออยากจะเพิ่ม แล้วจะทำยังไง คือทางออกคือหนึ่งทุกคนยอมทำงานด้วยโต๊ะเล็กลงสอง คือหาที่เช่าเพิ่มในตึก ซึ่งตอนนั้นราคาตึกก็แพงเหลือเกิน ถ้าจำไม่ผิดประมาณ600 กว่าบาทต่อตารางเมตร แล้วก็เรื่องสามคือการที่มัน แยกตึกเนี่ย พูดถึงฟังก์ชันระหว่างการต่อเนื่องกันระหว่าง department เนี่ยมัน work หรือเปล่า ปัญหานี้จะเจอส่วนใหญ่ในเรื่องของงาน corporate fit out ที่ต้องการจะ expand นะครับ ข้อสุดท้ายคือ ปัญหาเกี่ยวกับ user เอง คือคนไทยต้องยอมรับว่า ไม่ค่อยคุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลง อย่างโรงเรียนที่เราทำอยู่ตอนนี้ที่โรงเรียนสแตมฟอร์ดตรงถนนพระราม 9เนี่ย คือนักเรียนเขาก็เริ่มเยอะ ห้องเรียนเขาก็ไม่พอ อาจารย์เขาก็อยู่กันอย่างแออัดยัดเยียดมาก สิ่งที่เราทำคือเราก็ สร้างตึกใหม่เขาตึกหนึ่งแต่ว่าอาจารย์ทุกท่านต้องยอมรับนะว่าทุกคนจะไม่มีออฟฟิศเป็นของตัวเองต่อไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคืออาจารย์ทุกคนมีออฟฟิศมีผนังปิดกั้นทุกคนเป็น private แล้วก็ไม่มี communication กันเลยระหว่างอาจารย์คนหนึ่งกับอาจารย์อีกคนหนึ่งเราบอกเขาว่า โอเคเราทำตึกใหม่ให้คุณได้แต่คุณต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงตรงจุดนี้บ้าง ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบนะว่าเขาจะยอมรับกันได้หรือเปล่าเพราะตึกก็ยังไม่เสร็จแต่คิดว่าก็น่าจะยอมรับกันได้นะ แล้วเรื่อง Creative Thinking เนี่ยเข้ามาเป็น solution ตรงนี้ได้ยังไงบ้างนะครับ ข้อแรกที่เราพูดถึงคือ ในตึกทุกตึกเนี่ย มันจะมี ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยคือเรื่อง efficiency เนี่ยมันจะไม่ค่อนข้าง strict เหมือนสมัยนี้ คือถ้าเกิดว่า คุณดูตึกซูริกสมัยเก่าดีๆเนี่ยคุณเห็นว่ามีพื้นที่ corridor ค่อนข้างกว้างมากกว้างมากจนแทบเรียกได้ว่าคุณสามารถขยายออฟฟิศไปได้อีกประมาณเมตรถึงเมตรครึ่งเลยซ้ำไป ซึ่งมันเป็นการแสดงให้เห็นว่า ตึกสมัยเก่าเนี่ยถ้าเกิดคุณมีความจำเป็นต้องทุบทิ้งเพื่อทำอะไรบางอย่างเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันมีโอกาสที่คุณจะทำได้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าสมัยเก่าเนี่ย efficiency เนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นนะเพราะว่าราคาที่ตอนนั้นมันก็จะไม่แพงมากถึงขนาดนี้นะครับ ข้อที่2คือ building service เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยสามารถโยกหรือย้ายได้แต่อย่างเดียวที่ทำไม่ได้คือ structure structure มันเป็นเหมือนกับ skeleton ของตัวอาคารถ้าเกิดคุณเอาของเขาออกมาคุณต้องใส่คืนกลับให้เขาเข้าไป มันก็ง่ายขนาดนั้นนะอย่างเช่นว่า ตึกซูริกอีกเหมือนกัน เราเจาะ slab ทิ้งบางส่วนถามว่าสิ่งที่เราทำเพิ่มขึ้นมาคืออะไรเราก็ เพิ่มคอลัมน์เข้าไปรับใน load ที่มันเราเอาออกไปนะเพราะนั้นก็คือของบางอย่างที่เป็น structure integrity ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเอาออกมาเราต้องใส่คืนให้เขาเข้าไปนะครับ ข้อที่3ที่เจอกันเยอะเลยในเวลาปัญหาในการ renovate ตึกคือเรื่อง chain effect ของ building regulation บันไดหนีไฟอยู่ไกลไปไหม ถ้าอยู่ไกลเกินไป จะต้องแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง คือปัญหาตรงนี้บอกตรงคือมันก็ลากไปไม่รู้จบเพราะว่าพอมันแก้ปัญหาได้อย่างหนึ่งแล้วปัญหาอย่างหนึ่งมันก็ตามมา เพราะนั่นคือตอนที่เราดูเรื่อง building renovation เนี่ยส่วนใหญ่จะต้องดูให้จบดูให้ครบว่า ถ้าเกิดคุณ จะ ลดระยะ traveling distance ไปจนถึงบันไดหนีไฟเนี่ยคุณจะต้องทำยังไงกับตัว floor plan ตรงนั้นได้บ้างนะครับ ข้อสุดท้ายยังไม่ใช่ข้อสุดท้ายคือข้อต่อไปปัญหาที่เจอคือ offset cost ของ expansion in limited space creative planning ตรงนี้ก็เหมือนอย่างโปรเจกต์ของ ACE นะคือตอนแรกเลยเนี่ยลูกค้าไม่สามารถไปเช่าฟลอร์อื่นได้ ก็ต้องมานั่ง redesign planning ที่มีอยู่ตรงนี้กันใหม่ นะฮะ ข้อสุดท้ายคือเรื่อง convince user เนี่ย adapt กับ change ก็เป็นเรื่องที่ผมกล่าวไปแล้วนะนี่คืออาจารย์ของทางสแตนฟอร์ดซึ่งเราเองก็หวังว่าเขาคง ยอมรับในสิ่งที่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เดี๋ยวอันต่อไปเราจะเข้าไปดูที่เป็น Project Example กันแล้วกันนะฮะ อันนี้คือตึกซูริก เมื่อสมัยนานมากแล้วฮะ คืออยู่ตรงมุมถนนสีลมกับพระรามสี่เหมือนที่เรียนทราบด้านนู้นคือ ด้านฝั่งข้างหลังนี้คือโรงแรมดุสิตธานี คือ developer อยากจะทำ Office Building บนถนนสีลม แต่ไม่สามารถ afford ที่จะซื้อที่ Greenfield มาทำเป็นตึกได้ แล้วตึก ซูริกนะตอนนั้นเนี่ย value ในการซื้อตึกนี้มาเนี่ยพูดง่ายๆคือซื้อตึกมาเหมือนกับได้ที่เปล่า แล้ว market demand ของออฟฟิศณถนนสีลมตอนนั้นเนี่ยมันเป็นที่ต้องการ แต่ด้วย character แล้วเนี่ย มันไม่ใช่ เพราะว่าดีไซน์ก็สมัยเก่านะเพราะนั้นคือ driver ของ renovation project ตัวนี้คือ1ณ location สีลมณตอนนั้น ต้องการออฟฟิศดีๆหนึ่งที่ นะ ข้อที่2คือ investment cost ที่จะ develop office building ใน land plot ตรงนั้นเนี่ยเทียบกับการซื้อตึกมา renovate แล้วเนี่ยต่างกันเยอะ ทำอันนี้เสร็จแล้วปล่อยเช่าด้วยราคา โถตอนนั้นผมก็จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะ แต่ว่าคุ้มกว่าการที่ไปซื้อที่เปล่ามานั่งทำใหม่ นะครับ แล้วก็จะเป็นข้อสุดท้ายคือ increase value of the property increase the rent less time for return of investment ก็ง่ายๆเลย สิ่งที่เราทำเนี่ย คืออะไรบ้าง ข้อแรกเลย ถ้าเกิดว่า ผมขออนุญาตให้ดูตึกตอนนี้ก่อนแล้วกัน ตึกตอนนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ นะ ตึกแต่ก่อนหน้านี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ นะ คือ ข้อแรก เราบอก owner ว่า เราจะรื้อ facade ทิ้งนะ เพราะว่าเป็น office building เนี่ย character เงี้ยมันไม่น่าใช่ คุณไม่มีแสงธรรมชาติเข้ามา เราขออนุญาต เอา facade ตรงนี้ออกหมด ซึ่ง owner ก็ไม่ได้ว่าอะไร นั่นเป็นที่มาว่าตึกทำไมตอนนี้หน้าตาเป็น มาประมาณอย่างนี้ นะ ข้อที่สองคือ owner เนี่ยอยากได้ iconic building ของสีลมณตอนนั้นเลย เพราะว่าเป็น office building แห่งแรกๆที่ทำนะ วันนั้นคือ สิ่งที่เราจะทำในข้อแรกเนี่ยก็ไปตอบโจทย์ในข้อที่สองว่าอยากได้ iconic building นะครับ ข้อที่สามคือ เรื่อง car parking ตอนนั้นเนี่ยกฎหมาย car parking ก็ยังไม่เยอะเหมือนตอนนี้นะ แต่ว่าสิ่งที่ซูริกณตอนนั้นเนี่ยไม่มีคือ ตอนนั้นเนี่ยเขาไม่มีที่จอดรถอยู่บนนี้ ตอนนี้ถ้าเกิดทุกท่านไปที่ตึกซูริกเนี่ยจะเห็นว่าที่จอดรถเนี่ย มันอยู่ข้างบน บนฟลอร์นี้ด้วย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือเขาไม่ได้เตรียม สำหรับกรุงเทพมหานคร ในระยะขยายตัวนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าตึกซูริก บอกตรงที่จอดรถก็ยังไม่พออยู่ดีนะฮะ แต่ว่าอย่างน้อยก็คือมีมากกว่าของเดิมที่ตึกซูริกเคยมีนะครับ